อาจารย์ค่ะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เรามีดวงอาทิตย์และจากเลข1เลข2ก็ต้องเป็นดวงจันทร์ตรงโตโตสวยๆนะคะแล้ว22อาจารย์บอกอ่อนว่าถ้าใช้เนี่ยคนใช้อะมักจะใจอ่อนอ่อนไหวง่าย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว ถ้ามีตอง2อะคะอาจารย์มันไม่อ่อนยวบเยียบละลายเป็น
ถูกต้อง
เทียนเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องครับจิตใจแบบอ่อนไหวแบบสุดๆนะฮะ
โอ
ไปรับเรื่องปัญหาของคนอื่นก็เอาปัญหานั้นมาเป็นของตัวเอง
้ อาคือตัดออกไม่ได้
แล้วก็เก็บความทุกข์ไว้อมทุกข์นั่นเองฮะอมทุกข์
อ๋อเป็นตัวเลขอมทุกข์
เมื่ออมทุกข์แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดความเครียดกับตัวเองระบายไม่สามารถจะไประบายให้คนอื่นฟังได้นะครับ
เศร้า ค่ะ อา โอ้โฮ
เมื่อไประบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ก็เกิดภาวะ เก็บกด เกิดโรคซึมเศร้ากับตัวเองสังเกตดูครับคนที่มีปัญหาโรคซึมเศร้าเนี่ยเก็บเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับ
โอ้ อาคือไม่สามารถจัดการได้
ใช่
อา
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยจากสถิติที่พบแล้วนะฮะ คนที่ใช้ตัวเลขตองสอง ขึ้นไปเนี่ย2 2 3ตัว2 4ตัวเนี่ยจะพบว่าเป็นโรคไบโพล่า
โอ้โฮ
ควรหลีกเลี่ยงไปอย่างยิ่งนะครับ
อ๋อ ควรเลี่ยงนะคะใครที่มีเลข2อยู่นะคะตอง2นะคะหรือ2มากกว่า3ตัวนะคะขนาด2ตัวนี้ท่านอาจารย์ก็ยังแทบจะไม่ใช้เลยเพราะว่าท่านอาจารย์น่ะไม่อยากให้ใจอ่อนเกินไปต้องดูตัวเลขที่ข้างๆ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบางอย่างมีพฤติกรรม เบี่ยงเบน จากบางทีหญิงเป็นชายชายเป็นหญิงตรงนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
ใครที่ถือเบอร์นี้อยู่คะ
ครับ
ถ้าต้องการให้ท่านอาจารย์วิเคราะห์เบอร์ให้นะคะแบบฟรีๆเลยนะคะติดต่อออนมาได้เลยค่ะ
ครับ ครับยินดีครับด้วยความยินดีครับ <chuckles>